ที่ดินอยู่ใกล้แมกกาโฮมเลยเนี่ย
อ่า โอเค ขวามือ
เลยไปประมาณสัก ห้าร้อยเมตรก็อยู่ขวามือครับที่ดิน
อ๋อ โอเค
โอ้เป็นเนินเลยแปลงนี้ใช่ไหมนี่
อยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยพี่
ตรงนี้ อ่า
เลยพี่
นะก็จำ
ติดติดถนนเลยไหม
ติดถนนเลยครับ
จำ
โอ้โห
ติดถนนเลยครับ
เฮ้ย
โอเคจำจำง่ายๆก็คือเลยเมกะโฮมนะ
อยู่ขวามือนี่ครับ
อ่าโอเค
สุดยอดเลยอ่ะ
ครับ
อ่า
อ่า ครับนี่นะ บริเวณนี้นะครับขวามือ
อ่า
ตรงป้ายไหมฮะตรงป้ายไหม
อ๋อโอเค
อ่าเลยครับเนี่ยตรงป้ายไว้อย่างนี้ยาวไปเลยครับ
อ๋อหม้อแปลงนะตั้งแต่หม้อแปลงมานะ
อ่าครับขึ้นไปเลยครับ
โอ้
อ่าขึ้นไปเลย
เฮ้ย เนี่ยถึงใช่ไหมถึงถึงกำแพงไหม
หน้า หน้าหน้ากว้างนี่สบายๆครับ
ถึงถึงถึงกำแพงไหม
อ่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวถึงซอยนี้เลยครับ
โอ้โห
อืม
เนี่ยนะ
อ่าครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยซอยนี้แค่เนี้ยที่อยู่ซอยแค่สุดสุด
งั้นเราก็รีวิวตรงนั้นก็จบแล้วนี่
ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปยูเทิร์นมา
แล้วก็ยูเทิร์นมา
ใช่ใช่
เดี๋ยวไปทำไปบอกให้ไอ้กรมทางหลวงมาทำยูเทิร์นให้ใกล้หน่อย
สวยที่ดินแปลงนี้สวยครับนะไม่แบบถมเรียบร้อยแล้วครับ ฮะ ประมาณสามสิบไร่ครับ
สามสิบไร่
อืมประมาณนี้ครับอืม หน้ากว้างนะยาวเลยนะ
เดี๋ยวเราตัดคลิปไว้แค่นี้ก่อน
ครับ
เราไปเจอตรงนั้น